สวัสดีตอนเย็นครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะครับ บรรยากาศ ยามเย็นใช่ไหมแสงสีทอง ขอบฟ้านะครับ สวยงามเชียวนะครับ <laughs> ก็เป็นบรรยากาศก่อนปีใหม่นะครับ วันนี้ก็สามสิบธันวาคมแล้วนะครับ ก็พามาดู สวนเกษตรมือใหม่เหมือนเดิมนะครับ นะ ก็พามาดู นานมากแล้วนะครับ ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับนะ อันดับแรกเลยนะครับข้าวโพดนะครับข้าวโพดหวานนะครับ ที่ ปลูกไว้นะครับ ดูนะครับ นะต้นแค่นี้นะครับ ต้นก็ประมาณ แค่เอวของ เจ้าของสวนเกษตรมือใหม่นะครับ นะแต่ว่า ออกดอกแล้วนะครับข้าวโพด นะไม่แน่ใจว่า จะสมบูรณ์พอหรือเปล่านะครับ <laughs> นะแต่เขาก็ออกดอกแล้วนะครับ นะ ก็พอดีเมื่อ สองสามวันที่แล้วนะครับ มีฝนตกลงมาประมาณสองวันนะครับ นะฝนตกหนักลงมา สองสามวันนะครับ ก็ไม่ได้มาดูสวนเลยนะครับ ประมาณสามวันแล้วนะครับ นะ ซึ่งก่อนนั้นก่อนที่จะมาดูก็ยังไม่ออกดอกนะครับ นะ ประมาณ สามสี่ วันเองมาดูอีกทีนะครับโอ้โหออกดอกซะแล้วนะครับนะเห็นไหมครับ นะต้นขนาดนั้นนะครับ นี่คือข้าวโพดหวานนะครับที่ปลูกไว้ นะออกดอกซะแล้วนะครับ ก็ดูต่อไปนะครับว่า ต้นแค่นี้นะครับ นะต้นนี้ยังไม่ถึงเอวเลยนะครับ ออกดอกแล้วนะฮะ ฮะโดยเฉพาะต้นนี้ยิ่งต่ำใหญ่ยิ่งนะฮะ ก็ ดูต่อไปนะครับว่า จะมีฝัก นะฮะ ข้าวโพดหวานให้เห็นหรือเปล่านะครับ และฝักจะเป็นฝักที่ขนาดไหนนะครับนะ ก็เดี๋ยวก็จะรีวิวให้ดู นะต่อไปแล้วกันนะครับนะฮะอ่า อ่าส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกนะครับ อ่าพริกที่ปลูกไว้เป็นแถวตรงนี้นะครับ ฮะ ก็มีทั้งบางต้นที่ ยังเล็กอยู่นะบางต้นก็ สูงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าแต่ต้นที่สูงใหญ่ขึ้นมานี่ออกดอกแล้วนะครับ นะพริก นะ ออกดอกแล้วนะครับ นะ ก็คงจะมีโอกาสได้ เก็บไปทำ กับข้าวบ้างนะครับนะถึงจะไม่มากก็ ถือว่า ได้ปลูกเองนะครับนะดีใจ จะเป็นอะไรที่ ปลอดสารพิษนะครับ นะปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีให้กับเขาเลยนะครับนะนี่ นะออกดอกแล้วนะครับพริก นะ อ่า เอานี่ก็เป็นต้นแคนะครับ นะต้นแคนะครับอันนี้ก็ต้นแคอีกต้นหนึ่ง นะ แล้วก็จะมีต้น ต้นสโหนเนี่ยนะครับ ต้นสโหนที่ ยัง รอดเหลืออยู่ประมาณสี่ต้นนะครับ นะรอดเหลืออยู่ประมาณสี่ต้นนะครับ นะตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นอะไรนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าดินไม่สมบูรณ์นะครับนะ แต่ปรากฏว่า ดูไปดูมานะครับ นะ นะจะเห็นว่าเขามี ศัตรูนะครับนะ มีศัตรูนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะจับเขาได้ไหม นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยศัตรูตัวเล็กๆนะครับ นะ ศัตรูพืชตัวเล็กๆนะครับมากัดกินนะครับนะเห็นไหมครับ น่าจะดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็กัดกิน นะครับจนต้นสโหนนะครับ นะส่วนใหญ่เหี่ยวตายไปหมดเลยนะครับนะ อันนี้ก็บางต้นที่ยังเหลือรอดอยู่ นะครับผมก็พยายามเอา นะ น้ำหมักนะครับน้ำหมักยาสูบนะฮะน้ำหมักกระเทียมนะครับมาฉีด นะแต่พอ ไม่ได้ฉีดหลายๆวันนะครับเขาก็มาเกาะอีกนะครับนะ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าจะ รอดเหลือสักกี่ต้นนะครับอ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ พยายามถ้าเกิด มาได้ทุกวันผมก็จะมาฉีดให้ทุกวันนะครับนะ นะเนี่ยมาฉีดไล่เขาได้ทุกวันนะฮะ อันนี้ อันนี้คือศัตรูของสโหนนะครับนะ อ่า อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะ แตงกวานะครับแตงกวาที่ผมปลูกไว้นะครับ นะจะเห็นว่า นะ ใบเหลืองนะครับบางใบก็ไม่สมบูรณ์นะครับนะ โดยเฉพาะ ลูกนะครับ นะอันนี้เป็น ที่นะแก่แล้วนะครับเนี่ย ผมก็เด็ด นะทิ้งเขาไว้บริเวณนี้ นะครับ จะเป็นลูกที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นะไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็บอกตรงๆนะครับ ลูกขนาดนี้นะครับ ถ้าผมมาเด็ดไปนะ เด็ดไปกิน จำนวนหนึ่งแล้วนะครับนะ ก่อนที่เขาจะแก่ขนาดนี้ผมมาเด็ด เอาไปกิน หลายลูกแล้วนะครับนะ ก็ถึงลูกเขาจะไม่สมบูรณ์นะครับนะ ลูกเขาจะไม่สมบูรณ์ลูกลักษณะนี้นะครับ แต่ความกรอบอร่อยนี่ จะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะผมคิดไปเองหรือเปล่ามันกรอบอร่อยมากนะครับนะ อาจจะเป็นเพราะว่า เราปลูกเองก็ได้นะครับ <laughs> อ่า เป็นอะไรที่ หวานกรอบอร่อยนะครับนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่ไม่สมบูรณ์นะฮะ สาเหตุนะครับสาเหตุที่ผมสันนิษฐานสาเหตุที่ แตงกวาเขาเป็นลักษณะนี้นะครับนะ เดี๋ยวจะหาให้ดูนะครับศัตรูของแตงกวานะครับนะ ยังมีอยู่ให้เห็นไหมนะครับ นะ อ้าวเจอแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ฮะ ฮะ น่าจะเป็นแมลงเต่าทองใช่หรือไม่ครับนะครับถ้า ฮะ ใครที่รู้จัก นะศัตรูพืชตัวนี้ก็ ฝากช่วยคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับ นะแมลงเต่าทองแน่เลยนะครับนะ เขามา กัดดูดน้ำเลี้ยงนะครับก็ทำให้ แตงกวาของผมไม่สมบูรณ์นะครับนะ ก็เหมือนกันนะครับผมก็พยายามเอาน้ำหมักยาสูบน้ำหมักกระเทียมน้ำหมัก ที่สำหรับไล่แมลงนะครับที่หมักเองนะครับ โดยไม่ใช้สารเคมีนะครับผมก็เอามา ฉีดไล่อยู่บ้างนะครับนะก็แต่ก็ต้องยอมรับว่า ไม่ได้มาฉีด ประจำนะครับนะ นะ เพราะนั้นก็ น้ำหมักพวกนี้ก็จะ คงอยู่ได้มีผลประมาณไล่เขาได้ประมาณไม่วันสองวันนะครับต้องมาฉีดประจำนะครับนะ ผมก็ไม่ได้มาฉีดทุกวันนะครับ นะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ได้เท่าไหนนะครับ ก็ก็เท่านั้นนะครับ ก็คือขอให้เขาพอมีลูกนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมได้เด็ดไปกินนี่ก็ หลายมื้อแล้วนะครับนะ ก็คิดว่า คุ้ม นะครับ คุ้มราคาที่ ซื้อเมล็ดพันธุ์เข้ามาแล้วนะครับนะ ได้กิน แตงกวาปลอดสารพิษไปบ้างแล้วนะครับนะเรียบร้อยแล้วคุ้มแล้วนะครับ อ่า ก็นี้ก็ ผมก็จะพยายามมา เอาน้ำหมักมาฉีดไล่เขา บ่อยๆขึ้น นะครับ นะ ตอนนี้เขาก็ เริ่มพยายามเลื้อยขึ้น นะค้างที่ ทำไว้แล้วนะครับนะอันนี้ ก็จะรีวิวให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ อ่าตอนนี้นะครับ กล้วยนะครับต้นกล้วยที่ อยู่บริเวณ ริมริมกำแพงเนี่ยนะครับ ก็ทยอยออกเครือกัน เกือบทุกต้นเลยนะครับอ่าต้นนี้ก็เริ่มจะออกอีกแล้วนะครับ อ่า ต้นนี้ต้นนี้ก็ กำลังจะออกอีกแล้วนะครับนะกำลังจะออกอีกแล้วนะครับ อ่าต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ออกเครือออกปลีออกมาแล้วนะครับ อ่า อ่าต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ อ่าออก เครือจนสุดแล้วนะครับสุดแล้ว นะจนเมื่อสักครู่ผมก็ตัดปีนะครับ ตัดปีออกไปเตรียมเอาไป ทำอาหารแล้วนะครับ อ่ะนี่ก็คือปลีที่ตัดเมื่อ ต้นกล้วยเมื่อสักครู่นะครับนะ โอ้ปีที่สุดแล้วนะครับ ก็พอดีลูกมาเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวพอดีเลยนะครับ <laughs> เป็นกับข้าวที่ อ่า แม่บ้านเขาชอบทำให้ลูกรับประทานนะครับนะครับ อ่าประเภทอ่าเขาเรียกอะไรนะครับ ทอดมันหัวปีนะครับทอดมันหัวปีนี่ลูกชอบมากเลยนะครับอ่า อ่านี่ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมต้นที่สองที่ออกเครือนะครับอ่าเมื่อโพสต์ รีวิวให้ดูอ่าเมื่อ นะคลิปที่ผ่านๆมานะครับนะ อ่าตอนนั้นก็ยังไม่ออก เป็นหวีให้เห็นนะครับตอนนี้ก็ สุด เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ได้ประมาณ กี่หวีครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับฮะได้ประมาณห้าหวีนะครับนะกล้วยหอม ต้นที่สองนะครับต้นที่สอง นะ จากต้นที่หนึ่งนะต้นที่หนึ่งก็คือต้นนี้นะครับ ต้นที่หนึ่งก็คือต้นที่ อ่า ได้ห่อไว้เนี่ยนะครับ นะ อันนี้คือต้นที่หนึ่งนะครับ กล้วยหอมต้นที่สองก็ นะ ผลยังไม่ใหญ่ก็ยังยังไม่ได้ห่อนะครับนะค้ำไว้เฉยๆนะครับ อ่า แต่ต้นกล้วยที่อยู่บริเวณ กลางๆนี่ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนะก็เนื่องจากว่า ดิน นะเป็นดินถมใหม่นะครับ นะบริเวณตรงกลางนี่ก็ จะไม่ค่อย มีปุ๋ยเท่าไหร่นะครับนะดินค่อนข้างแข็งนะครับนะเพราะฉะนั้น กล้วยที่อยู่บริเวณตรงกลางนี่ก็จะต้นเล็กนะครับยังไม่ออกเครือนะครับนะ ส่วนต้นกล้วยที่ออกเครือเนี่ยจะอยู่บริเวณ ริมกำแพงทั้งหมดเลยนะครับ ริมกำแพงทั้งหมดเลยนะครับ นะทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วย หอมทองนะครับนะ นะรอบๆริมริมกำแพงนะครับ ออกเครือรอบเลยนะครับรอบแล้วนะครับได้ออกเครือไปรอบแล้ว นะ เหลืออยู่ตรงกลางนี่ก็ ก็พยายามประคองให้เขารอดเท่านั้นนะครับ <laughs> พยายามรดน้ำให้เขารอดนะ ก็คาดว่าน่าจะรอด ทุกต้นนะครับนะ ครับอันนี้ก็คือ บรรยากาศ ยามเย็นนะครับของ สวนเกษตรมือใหม่นะครับนะก็พามาชม นะ ข้าวโพด นะครับแตงกวานะครับและทุกอย่างแล้วก็ต้นกล้วยนะทุกอย่างที่ นะ ได้ปลูกไว้นะครับนะ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ